สวัสดีครับวันนี้พวกเราสองคนก็จะมาเล่นโหมด อะไรวะจำไม่ได้อะค่ะทุกคน
มีป้อมปราการไหม
น่าจะใช่นะยึดป้อมปราการเดี๋ยว
สีสี่ดีไหม
จะไปยึดป้อมปราการหรือตีสี่วีสี่
สีสี่ก็ได้ป้อมปราการก็ได้แล้วแต่
เราไปยึดป้อมปราการดีกว่าแต่เรากดแบบสี่วีสี่ทำไมวะ
แป๊บนึงดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะจัดใหม่ก่อน ถ้าไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆที่เธอ
โอ้ยคืนนี้ไม่น่า
ดูสิทุกคนมันมัวแต่แต่งตัว
กด
เราก็เต้นรอมันค่ะเยอะเยอะเยอะ เรามีสัตว์เลี้ยงเราให้สัตว์เลี้ยงเต้นด้วยดีกว่า
แล้วเราจะต้องถึง
เราลืมบอกว่ามันมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะอย่าลืมมาเล่นนะ ตู้ลัคกี้ใหม่เข้ามาเราสุ่มยังไม่ได้เลยทุกคน สงสัยเรากินเยอะเกลือเยอะมั้ง มันก็เลยเกลือหน่อย
ดูเกลือตรงนี้สิ
ดื้อเกลือดี
เกลือดีไหม เนี่ยเกลือหนึ่งสองสามโอ้โหเป็นซองอ่ะเออ
เกลือเต็มบ้านค่ะทุกคน
ใช่เกลือเต็มบ้าน
เกลือเต็มบ้านเราก็เลยเกลือ
เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
อย่าขาดแต่น้ำรีบไปหน่อยดี
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
รีบแต่งตัวหน่อยจะไปแล้วเนี่ย
นี่ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปแล้วนะทุกคนเยอะเยอะเยอะเออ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  โศกภัยเย็น
มันเป็น โอ้ โคตรเลิศค่ะ
ไปละ
เลิศมากๆ เย่
เราจะลงคลิปวัน
ก็ไปทาง
เสาร์อาทิตย์นะเราลงคลิปเมื่อวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้น
โอ้ ไปทาง
เราลง
หอม
คลิปเสาร์อาทิตย์
ทางเดียว เอเอตรงไหนโคนเนี่ย
เออยู่ตรงข้างล่าง
ว่า
ใช่ไหม ถามหน่อยว่า เอ อยู่ตรงไหน
หล่อ
เอ เอ จะสอบเป็น เอ นะทุกคน
เอ้า
บี ค่ะไม่ใช่ เอ ค่ะ ดูดิทุกคนมันหลอกเราว่ามันอยู่ เอ ที่จริงมันอยู่ บี ค่ะเราต้องนอนเล่นเลยนะ ทุกคนระวังเจ็บหน่อยนะเพราะว่ามันเจ็บมากเลยนะ ทุกคนต้องยึดป้อมปราการนะวิธีการเล่นโหมดนี้ ตายหน่อยนะ ทุกคนดูดีอ่ะเราจะชนะมันได้นะ เราเราเตะ เอาตายทั้งสองตัว คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะทุกคนเพราะว่า เรามัวแต่เล่น เรามัวแต่เล่นมันก็เลยนานหน่อย คลิปจะนานหน่อยนะ
ก็อยู่ตรงนี้
คลิปอาจจะนานหน่อยนะทุกคน อ่าทุกคน มันบอกว่ามันจะเฝ้าหลังให้เรา แล้วมันหายอ่ะ มันดูหน่อยนะ ถ้ามีคำหยาบก็ขออนุญาตด้วยนะ ถ้ามีคำหยาบก็ขออนุญาตหน่อยนะคะ ตกใจหมดเลย
เอาเน็ตติ้ง
เน็ตปิง ทุกคนอาจจะเน็ตปิงหน่อยนะ
ไม่ขอค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฝนโอ้ยไม่ใช่ฝน ทุกคนไม่เห็นเยอะนะ เจ็บ บอกเลยว่าเจ็บแน่ๆมันกำลังยึดอ่ะทุกคนช่วยหน่อยมันกำลังยึดอ่ะมันตาย ตายได้ไง เสกไปดิครับ เอ้ยไปดิครับ ทุกคนดูดิอุ้ย มันมีแสนอะไรบ้างเมื่อกี้ แสนแดด ตีอยู่เหรอ มันตีด้วยเหรอทุกคนดูดิตี อ่ะทุกคนเราเห็นคนตายแถวนี้อ่ะ ตรงเหมือง ทุกคนเราจะตีแล้ว ไป อ่าทุกคนมันมีคนที่ชื่อว่าแสนแสนแดดอ่ะมันยิงเรา คนที่ชื่อว่าแสงแดดอ่ะ ใช้กอดสีหรือเปล่าวะ นอนค่ะทุกคน มันน่าจะขาวๆอย่างนี้ หาทุกคนเราเจ็บ โอ
ค้ นมันยึดไปแล้ว
ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขอนะ ทุกคนเราอาจจะแพ้นะเกมนี้เพราะว่าดูดิ ทีมมันนั้นมากเลยอ่ะ อุ้ย นี่นี่ นี่จะเล่นกับเราเหรอ เล่นกับเราเหรอ บอกแล้วว่าอย่าเล่นกับเราเป็นไง เป็นไง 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 เล่นกับเรา เหรอ อุ้ยทุกคน ไม่มีคนมาช่วยเลย เพื่อนมันไม่ป้องกัน เพื่อนมันกล่าวว่า เพื่อนกล่าวว่าจะ อันนั้นก็ดี เออยุงกัดห้องเจ็ดหก อืม ทุกคนเลื่อนเราเหลือสี่ใช่ไหม เออ เออ อย่าห้ามมะนาวมันถูกมากมากเลย ถูกที่ ทุกคนเราจะได้ของไหมเนี่ยโอ๊ยคัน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 มากเลยค่ะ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  ทุกคนเราจะได้สองร้อยแล้ว เดี๋ยวขั้นหลังอ่ะทุกคนขอเข้าหลัง ทุกคนมันขึ้นบอกว่ามันมีคนมาอยู่กับเรา จริงได้มันมีคนอยู่กับเรา เอาทำไมมัน ทุกคนมันจะไม่ได้สามร้อยห้าสิบ ไข่มันอยู่ตรงไหน ไม่มีไข่เลยนะ ปิดไว้ค่ะปิดไว้ค่ะปิดระบายปิดไว้ค่ะ แม่คุณดูดิทุกคน โอ้ เจ็บมากแล้วน่ะ โอ้ทุกคนเราเจ็บมาก ทุกคนเราอาจจะไปอยู่ ทุกคนเราจะชนะมันไหมเนี่ยถามหน่อย กดเม็ดเลยนะคะ กดเม็ดเลย มีกี่เม็ดเรากดทั้งหมดเลย <laughs> เพราะว่ายังไงมันก็ งานอยู่ดีเลย
โอ้ยเรา เรา
ไปค่ะทุกคนขึ้นไปข้างบนหน่อยนะ ขึ้นไปข้างบนค่ะไปยืนรอค่ะ ทางเราก็จะขึ้นไปหานะคะ ทุกคนดูดิมันมีคนบ้าด้วย คนบ้าค่ะทุกคน
ไว้
ทุกคนขาดูค่ะ ดูค่ะ ทีมตรงข้ามมันไม่ค่อยจะ ชอบมา มาดูแล มันจะชอบอยู่อย่างเดียว มันจะชอบมาแย่งเรา ส่วนเราไม่แย่งมันนะมันก็ไม่อยู่ แต่ว่าทีมมันอ่ะมัน แย่ง แต่ว่าทีมมันชอบแย่งเรา แต่ว่าเราอาจจะชนะในเกมต่อไปเนี่ย ทุกคนเราชนะแล้ว อย่าอย่าอย่า ดูดิทุกคนมันได้ด้วย คันมาก
เก้า โปรเฟส
อู้ดูดิทุกคนมันได้ตั้งยี่สิบคิวเราได้สิบสามคิวเอง
ก็คนมาหลอกครับ
โอ้ยโอ้ยเกลือจะตำเกลือแตก
ก็คนมันหลอกทำไมหรอ
คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะทุกคน นานไม่นานก็ดูดิสิบสองอ่ะ
ตอนนี้
แล้วเราก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
มีธุระต่อนะคะทุกคน
แล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์
ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ
กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะ บ๊ายบาย
ค่ะ